ไทยลาวจับมือแก้หมอกควันข้ามแดนครับ โดยท่านพัชรวาทหารือเร่งรัดยุทธศาสตร์ฟ้าใส ด้านมาดามบุญคำกระทรวงทรัพยากรแห่งสปป.ลาว แสดงความยินดีเข้ารับตำแหน่งรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงและกระทรวงทรัพยากรของไทย ได้ขอบคุณประเทศลาวที่ให้การสนับสนุนด้วยดี พร้อมร่วมมือแก้ปัญหาฝุ่นครับ โดยที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พร้อมคณะผู้บริหารจากกรมเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมควบคุมมลพิษ สำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก ร่วมกันหารือกับมาดามบุญคำวรจิต รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สปป.ลาว และคณะ ณ ห้องประชุมชั้น ยี่สิบ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประเทศไทยครับ ในการหารือท่านพลตำรวจเอกพัชรวาทกล่าวว่ารัฐบาลของท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และได้ให้นโยบายไว้ในกาและให้ได้นโยบายเอาไว้ในคราวการเยือนลาวครั้งล่าสุดครับ โดยการดำเนินงานร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญของสองประเทศ โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหามลพิษหมอกควันข้ามแดน รวมถึงการเร่งรัดจัดทำแผนปฏิบัติการร่วมกันในการป้องกันและแก้ไขหมอกควันข้ามแดน ของทั้งสามประเทศก็คือลาว เมียนมา และก็ไทย ภายใต้ยุทธศาสตร์ฟ้าใส โดยประเทศไทยพร้อมให้การสนับสนุนองค์การรู้ด้านวิชาการในการใช้เทคโนโลยีดาวเทียม ติดตามตรวจวัดจุดความร้อน และการใช้ประโยชน์ที่ดิน รวมถึงถ่ายทอดประสบการณ์ในการบริหารจัดการเกษตรในพื้นที่สูง การจัดทำแผนที่เสี่ยงไฟ การศึกษาเรียนรู้เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันไฟป่า นอกจากนี้ครับยังได้หารือการดำเนินงานภายใต้บันทึกความเข้าใจหรือว่า เอ็ม โอ ยู ระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติของทั้งไทยและลาวที่ร่วมกันจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งที่ผ่านมาครับมีกิจกรรมสำคัญสำคัญ เช่น โครงการจัดสร้างสวนรุกขชาติไทยลาว แผนปฏิบัติการด้านการจัดการมลพิษและสิ่งแวดล้อม แผนปฏิบัติการด้านนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แผนการดำเนินงานความร่วมมือด้านทรัพยากรน้ำในสปป.ลาวและไทย และอยู่ระหว่างการร่วมกันจัดทำบันทึกความร่วมมือด้านการต่อต้านการค้าสัตว์ป่าและพืชป่าที่ผิดกฎหมาย รวมถึงการสนับสนุนด้านวิชาการ แลกเปลี่ยนความรู้เชิงนโยบายระหว่างไทยและก็ลาว ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เพื่อจะเป็นประโยชน์ในการกำหนดนโยบาย และสนับสนุนสปป.ลาว และมุ่งสู่การบรรลุเป้าหมายเป็นกลางทางคาร์บอน และการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นศูนย์ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เอ็ม ที อาร์ ออนไลน์